สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะคุณลูกค้า มาชมรีวิวกันต่อนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Lady Swimming Suit นะจ๊ะ ก็คือชุดว่ายน้ำ One Piece ป้ายกระต่ายนะจ๊ะ ป้ายกระต่าย ป้ายนี้ ป้ายน้องยับเยินมากจ้า ป้ายนี้นะคะผม ขอแซแป๊บหนึ่ง มา ชุดว่ายน้ำนะจ๊ะ ชุดว่ายน้ำ one piece นะคะ งานคลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า คลาสไซส์ปนแบรนด์มาเลย รุ่นนี้น่าจะมีติด เด็กน้อยมาด้วยนะคะ เดนเซอร์ชั่วคราว <laughs> นี่ นี่ โอ้07 แม่เสือสาว ตัวนี้นะคะอัดก้อนมา 45 กิโลนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีเนาะเพราะว่ามันมีปนเด็กมาด้วยอะ่ะ ถ้าปกติที่มันเป็นงานผู้ใหญ่ 45 โลก็จะอยู่ที่ประมาณ 250 ตัว บวก อันนี้เดี๋ยวนับให้อีกทีนึง เด็กน้อยใส่ชุดแบบนี้เล่นน้ำบอก ฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะใส่ชุดแบบนี้เล่นน้ำ ตะแนวตะแนวตะแนว อุ๊ย ชอบอ่ะ ตะมุตะมีมากเลย รุ่นนี้มันจะมีของเด็กน้อยปนมาด้วยนะจ๊ะอันนี้แจ้งแล้วนะ มีของเด็กน้อยปนมาด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย เรื่อยๆเรื่อยๆกระสอบนี้ กระสอบสุดท้ายของวันนี้แหละเรื่อยๆนะจ๊ะเรื่อยๆ น่ารักนะ สีสวยอะ ชุดว่ายน้ำสีสวย แม่ดอกทานตะวันว้าว แซ่บอะ นกแก้วมาคอ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆหวานๆ หุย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 เซ็กซี่มากตัวนี้ เขาใส่ไงอะ ว้าว เซ็กซี่มาก โอ้โหเขาต้องมีเชือกอะ เขาต้องมีเชือกข้างหลังอะร้อยเชือกมันหายไปไหนอะ โอ้ยตัวนี้ก็เซ็กซี่อะ ตัวนี้ก็เซ็กซี่อะ จังไดล่ะ เป็นผู้หญิงจริงไหมเนี่ย เขาใส่ยังไงอะ อย่างนี้เหรอ น่ารักอะ โอเค คุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำวันพีซเนาะ ชุดว่ายน้ำวันพีซป้ายกระต่ายนะคะ อันนี้ของเด็กน้อย ป้ายกระต่ายนะ ตัวนี้มันจะมีปนเด็กน้อยมาด้วยนะคะ มีผู้ใหญ่แล้วก็ปนเด็กน้อยมาด้วย 45 กิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะคะ ว่าได้กี่ตัวนะจ๊ะ กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมรับเองลด300ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ